วันนี้ก็มาชมบรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆธรรมชาติยามเช้าเนาะ นี่ค่ะชีวิต บ้านนอกนะคะชีวิตกลางทุ่ง เราก็ธรรมชาติเนี่ยนะคะนี่มีไก่แจ้ด้วยนะคะ ไก่แจ้ด้วย มีนก เช้าเช้า มากเลยนะคะนี่ รู้นะพอมาถ่ายรูปเท่านั้นเนี่ยนกบินหนีหมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ปกตินกจะเยอะค่ะนี่จะมีเสียงนกกระจิบนกกระจอกนะคะเยอะนกตัวเล็กๆนะคะ เช้าๆก็หมอกบางๆนะคะเพื่อนๆ ให้ชมหมอกชมธรรมชาติยาม เช้านะคะเพื่อนๆเนาะ จะได้สดชื่นนะคะ ฟังเสียงนก มะขามดกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มะขามจะเป็นมะขามเปรี้ยวเนาะ ดก แต่จะเสียอยู่อย่างหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะพอเขาสุกนะเขาจะเริ่มราจะขึ้นแล้วก็จะเนื้อแห้งค่ะ เนื้อจะแห้งเนื้อไม่ค่อยสวยเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ละต้นนี้ดกมากๆเลยนะคะแต่ว่าไม่ได้ผลค่ะไม่รู้เขาเป็นโรคอะไรเนาะเพราะว่าเราปลูกธรรมชาตินะคะ นี่ลูก นี่ฝักเขาจะเยอะมากๆเลย นี่ค่ะฝักมะขามจะเยอะมากๆจริงๆค่ะจะดกค่ะ แต่ก็จะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ เนื้อฝักเขาจะแห้งค่ะเนื้อแห้งแล้วก็เป็นมอดนะ นี่ดูขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นรังนกนะคะนี่ ทำรังในต้นดอกแคนานะคะ แคป่าแคอะไรนะคะ นี่นะก็จะมีหมอกบางๆนะคะ นะถ้าท่านไหนชอบบรรยากาศยามเช้าก็น่าจะสดชื่นนะคะเพื่อนๆเนาะ น่าจะสดชื่นนะคะ แล้วก็ให้ชมบรรยากาศยามเช้าๆตอนเช้าๆจะได้สดชื่นนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะการที่อยู่แบบบ้านๆอยู่แบบ ทุ่งนาเนาะ ทุ่งนานี่ค่ะ สวัสดีทั้ง9ท่านนะคะสวัสดีทั้ง6ท่านค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ นะก็มาชมบรรยากาศยามเช้ากันนะคะเพื่อนๆเนาะ ตื่นขึ้นมาจะได้สดชื่นนะคะทุกท่านเนาะ มาสู่บรรยากาศดื่มด่ำกับบรรยากาศแบบบ้านๆนะคะเพื่อนๆนี่นะคะอากาศยามเช้า ที่เห็นอย่างนี้เป็นคือหมอกนะคะหมอกลงบางๆนะคะ หมอกบางๆ หมอกจะไม่หนามาก นี่นะคะ บรรยากาศช่วงหน้าฝนกับหน้าหนาวจะแตกต่างกันนะคะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าหน้าหนาวลมแรงเนาะ อากาศเขาก็จะแห้งๆนะเนาะเพราะว่าดิน น้ำก็จะระเหยไปกับอากาศหมดนะคะเพื่อนๆเนาะ นะคะ ชมบรรยากาศกันนะคะอยากให้ชมบรรยากาศยามเช้าฟังเสียงธรรมชาติยามเช้านะคะเพื่อนๆสวัสดีทั้ง7ท่านนะคะ นี่ถ้าอยู่ในเมืองอากาศมันก็จะไม่ค่อยดีนะคะเพื่อนๆเนาะเพราะว่า ไหนจะควันรถควันสารพัดเนาะควันรถควันพิษจากโรงงานจากอะไรเนี่ย มันตลบอบอวนไปหมดนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็มา สูดอากาศยามเช้ากัน นี่คนที่อยู่ธรรมชาติจะได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งเนาะกับสภาพอากาศนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะสภาพอากาศ จะให้ดูช่วง อากาศช่วงบนนะคะ นะคะ นี่เนาะได้บรรยากาศดีนะคะทุกท่านเนาะ แสงอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ แสงสีทองกำลังเริ่มแล้วค่ะ แสงสีทองพระอาทิตย์ขึ้นทางโน้นนะคะ สวัสดีทั้ง8ท่านนะคะ มาชมธรรมชาติกันค่ะเพื่อนๆค่ะ เช้าๆก็อยากให้ชมธรรมชาตินะคะ อยากจะให้ดื่มด่ำกับธรรมชาติท้องทุ่งนะคะเพื่อนๆเนาะ มะขามนี่แหละนี่คือมะขามเปรี้ยวนะคะมะขามเปรี้ยวที่เอาไปทำมะขามเปียกนะเนาะ ยังไม่ได้แกะค่ะ สวัสดีทั้ง10ท่านค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็เอาไปแกะแล้วเนาะเอาไปแกะเปลือกนี่นะคะ นี่เนื้อเขาจะแห้งอย่างนี้ค่ะนี่ เนื้อแห้งเนื้อกับเนื้อเขาจะไม่สวยเนาะบางฝักก็จะสวย บางฝักก็จะสวยมันก็แล้วแต่บางต้นเนาะ บางฝักเนื้อเขาก็จะสวยสวยอย่างนี้นะคะเนื้อฉ่ำๆ นี่แหละค่ะที่เอาไปทำมะขามเปียกทำแกงส้มทำน้ำปลาหวาน นี่นะคะ นี่นะคะทำสะเดาน้ำปลาหวานพวกนั้นนะเนาะ หรือเอาไปใส่ต้มยำต่างๆเนี่ยนะคะ นี่แหละเนื้อเขาจะฉ่ำแต่เนื้อบางต้นนะเนื้อเขาจะแห้งแห้งเหมือนลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ชีวิตท้องทุ่งนะ ชีวิตบ้านบ้านชีวิตบ้านนา ในช่วงนี้ต้นไม้ ก็ที่ออกดอกออกผลช่วงนี้ก็น่าจะเป็นมะขามนี่แหละเนาะค่ะเด่นๆเนาะ มะขามนี่แหละมะขามเปรี้ยว <laughs> โอ้ยนี่ต้อง กว่าจะได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าจะเอาไม้มาเกี่ยวเอาโอ้โหปวดต้นคอหมดนะคะนี่ ถ้าจะเอาตะขอมาเกี่ยวเนาะต้องตัดนั่นลงมาตัดกิ่งลงมา หลายต้นมีหลายต้นอยู่ค่ะเนี่ย พาลงไปดูสระบัวนะคะ เดี๋ยวมาดื่มด่ำธรรมชาติเด้อค่ะเพื่อนๆหายใจสะดวกนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยเนาะอากาศมันอย่างนี้แหละค่ะอากาศยามเช้าหายใจเต็มปอดดีค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่อากาศยามเช้าๆนี่จะหนาวนะคะหมอกลงประมาณนี้ อากาศจะหนาว เย็นค่ะอากาศเย็นมากๆเลย ตื่นเช้ามาต้องมานั่งผิงไฟนะก่อไฟผิงนะ มาจอดอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเนาะขึ้นสักแป๊บหนึ่งนะคะ ขึ้นไม่นานมากหรอกค่ะเพื่อนๆจะลงมาจอดอยู่ตรงนี้ดิ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ช่วงหน้าฝนเนาะหน้าฝนมันก็จะนั่นหน่อย ช่วงหน้าฝนเขาก็จะ น้ำก็จะเต็มอยู่เนาะ ชมสระบัวยามเช้า เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่แหละค่ะ อากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆเนาะมาสูดอากาศยามเช้ากันค่ะ ขอบคุณท่านที่มาจอดไว้ให้นะคะ นี่นะคะอยากให้ชมบรรยากาศอย่างนี้เลยเนาะ ดูแล้วธรรมชาติมันก็สบายตานะคะเพื่อนๆเนาะ สบายตาดีค่ะ อันนี้คือต้นอะไรนะต้นพุทธรักษาใช่ไหมคะ ชมต้นพุทธรักษานี่นะคะ ดอกเขาจะออก อมส้มหน่อยๆหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนาะ จะออกชมพูอมส้มนิดๆค่ะ นี่ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ นะคะดอกเขาจะอมส้มนิดๆ อันนี้จะเป็นต้นคูนค่ะ เห็นต้นคูนแล้วนึกถึงสมัยเด็กๆเนาะ สมัยแม่ยังมีชีวิตอยู่แม่ก็จะกินหมากอะเนาะ นี่แหละค่ะที่กินหมากก็จะใช้ต้นคูนนี่แหละค่ะนี่ แหละต้นคูน เขาก็จะเอานี่แหละเอาต้นเขาด้วยนะคะไปสับสับเอาเนาะเอาแก่นข้างในเขานะคะ นี่แหละค่ะ นี่เขาก็จะเอาต้นเข้าไปสับๆแล้วก็เอาจะเอามากินกับหมากนะคะ มาตำตำแล้วก็ แบบว่าอมไว้เคี้ยวจนละเอียดนะคะนี่ คนเฒ่าคนแก่จะกินหมากนะฝักเขาก็จะลักษณะนี้ค่ะ จริงๆฝักเขาเป็นยานะคะเพื่อนๆเนาะ ฝักเขาจะเป็นยานะคะสรรพคุณอะไรเดี๋ยวไปดูในไป search ดูใน Google นะคะเพื่อนๆเนาะเขาจะมีตำรับอะไรนะสมุนไพรไทยเนี่ยเขาจะมีตำรับตำรา ไว้ให้ดูเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ เนื่องจากว่าเราเองเราไม่ชำนาญนะคะไม่ชำนาญเนาะไม่รู้เนาะ แล้วก็ คือเราก็เป็น ได้แค่ ไปเจออะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนะคือที่เราไม่รู้เราก็แนะนำให้ไปดูเพจดูอะไรที่เขารู้ดีกว่านะคะเนาะ นั่นแหละ จะบ้านจะขึ้นแค่สัก15นาทีก็พอนะคะเพื่อนๆเนาะ คืออยากทักทายยามเช้าอยากให้ชมบรรยากาศยามเช้าเท่านั้นแหละค่ะ บรรยากาศที่สดชื่นเนาะบรรยากาศที่มีหมอกลงเย็นๆ นะคะจะพาให้ชมบรรยากาศเฉยๆค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่แวะเข้ามานะคะ นี่ให้เห็น มองให้ดูหลายๆมุมนะคะเพื่อนๆเนาะ มองดูหลายๆมุม นะคะ เดี๋ยวไปดู ตรงที่พระอาทิตย์ยามเช้าขึ้นยามเช้าเนาะแต่ก็ยังไม่ขึ้นเลยโอ้กำลังโผล่ค่ะ แสงอาทิตย์กำลังโผล่กำลังขึ้นค่ะ น่าแสงอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะเพื่อนๆแสงสีทองกำลังขึ้น เห็นไหมคะแสงสีทองกำลังขึ้นเลย แสงสีทองผ่องอำไพนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะมองลอดต้นไม้นี่แหละค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันไปไม่ได้เนาะต้นไม้บังนะคะนี่เรา โอ้ยพระอาทิตย์ดวงใหญ่ด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะเช้าๆเลยเนาะ ไปดูมุมนั้นดีกว่าค่ะเพื่อนๆมุมนั้นจะมองเห็น ดวงโตกว่านี้เนาะ ขออภัยนะคะอาจจะตาลายนิดๆนะคะ ให้ดูนี่นะคะธรรมชาติเจ้าขาว แล้วค่อยมาดูพระอาทิตย์มุมนี้ มาปล่อยเลยนี่ ขาวมาปล่อยเลย นี่ค่ะดูผ่านอย่างนี้ดีกว่าเนาะ นี่นะคะ ให้ดูแสงอาทิตย์ยามเช้านะคะ แสงสีทองผ่องอำไพกำลังขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะเอาละสำหรับไลฟ์นี้เจ้าบ้านขออนุญาตลงก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกับการชมธรรม นี่แหละค่ะก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่แหละธรรมชาติสร้างสรรค์แต่สิ่งที่สวยงามเสมอนะคะทุกท่านเนาะ นี่บางแง่บางมุมเรามองผ่านอย่างนี้เนาะมันก็ได้บรรยากาศนะคะทุกท่านเนาะ นะคะ สวยค่ะ นี่ให้ดูมุมนี้สวยค่ะนี่ โผล่ขึ้นจากอะไรนะขึ้นจากป่าขึ้นจากต้นไม้อะเนาะ เราจะไม่ไปดูที่โล่งๆแล้วนะถ้าโล่งมากแล้วมันดูซิมันโล่งโจ้งเนาะมันไม่ได้บรรยากาศนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่สำหรับคนที่ชอบธรรมชาติจริงๆค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะแสงอาทิตย์แสงสีทองผ่องอำไพขึ้นยามเช้าเนาะ นะ โอ้โหสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มุมนี้สวยงามมากๆสวยงามจริงๆค่ะ นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ นี่แหละค่ะ มองผ่าน เดิน เราหันกล้องถอยหลัง นี่แหละค่ะให้ดู แต่ละมุมเนาะแต่ละมุมก็ได้บรรยากาศนะคะ นะคะ ถ้าท่านไหนคอมเมนต์เข้ามานะคะก็ต้องขออภัยนะคะเจ้าบ้านไม่เห็นคอมเมนต์นะคะเพื่อนๆเนาะ เจ้าบ้านไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะคะก็ต้องขออภัยค่ะขออภัย มากๆค่ะไม่เห็นคอมเมนต์ของท่านไหนเลยค่ะเห็นแต่ตัวเลขขึ้นแต่ไม่รู้ว่า มีเพื่อนอยู่จริงหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็ต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ขออภัยทุกท่านมากๆนะคะ เนื่องจากเจ้าบ้านดูแล้วไม่เห็นคอมเมนต์ ไม่เห็นคอมเมนต์แม้แต่คอมเมนต์เดียวนะคะเพื่อนๆ ถ้าท่านไหนคอมเมนต์เข้ามาเจ้าบ้านไม่ได้อ่านก็ขออภัยเด้อค่ะเพราะว่ามองไม่เห็น เปิดแล้วค่ะมองไม่เห็นนะคะ ซึ่งเจ้าบ้านเองก็ไม่รู้ว่า อาจเพื่อนๆอาจจะไม่ได้คอมเมนต์หรืออะไรก็ได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะแสงสีทองผ่องอำไพยามเช้านะคะแสงอาทิตย์ยามเช้า ดูแล้วมันมีชีวิตชีวานะคะทุกท่านเนาะมีชีวิตชีวามากๆเลย และก็ขอให้ทุกท่านนะคะเช้านี้ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ตื่นขึ้นมาก็ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเหมือนแสงอาทิตย์ยามเช้านะคะแสงอาทิตย์สีทองผ่องอำไพยามเช้านะคะทุกท่าน นี่นะคะ โอเคนะคะทุกท่านเนาะสำหรับไลฟ์นี้นะคะเจ้าบ้านก็จะขออนุญาตลงเลยนะคะ เอาไว้ไลฟ์หน้าเจอกันใหม่เนาะก็ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจ ที่มีให้กันนะคะ สวัสดีค่ะคุณมีนา ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาค่ะคุณมีนา นี่นะคะให้ดูแสงอาทิตย์ยามเช้านะคะทุกท่านเนาะ สวยงามมากๆจริงๆค่ะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาเนาะ เจ้าบ้าน จะถือเอานะคะถึงแบบว่าภาพอาจจะตาลายนิดๆนะคะเดี๋ยวจะให้ดูตอนท้ายๆนิ่งๆนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆได้แคปหน้าจอไปเนาะบางท่านอาจจะชอบมุมธรรมชาติแบบนี้นะคะทุกท่านเนาะ บางท่านก็อาจจะมอง ก็มันเป็นเรื่องอะไรคือเรื่องไร้สาระแต่จริงๆแล้วนะคะ ทุกท่านเนาะ แต่จริงๆแล้วนะคะ แสงอาทิตย์ยามเช้านี่เนาะมันมี เรามองวิวแบบนี้นะคะคนที่รักธรรมชาติจริงๆแหละเขาจะรู้ว่าอารมณ์ไหนนะคะทุกท่านเนาะ นี่คนที่รักธรรมชาติจริงๆนะถึงจะเข้าใจภาพนี้นะคะทุกท่านเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณคุณมีนานะคะที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะเอาละเช้านี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามาดู คลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ขอให้ท่านมีความสุข ในทุกๆวันในทั้งวันนะคะแล้วก็ทุกๆครั้งตลอดไปนะคะโอเคนะคะทุกท่านค่ะบ๊ายบายค่ะ